สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นเกมตัวอย่างที่ผมทำการเล่นให้ดูนะเล่นแล้วมันได้เงินจริงแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะจำนวน สองร้อย บาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรง ในวันที่ สิบ กันยายนนะครับผมที่ผมได้รับเงินมานะครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทในการทำเงิน ใครสนใจอยากจะเล่นเกมฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า wallet แบบโดยตรงนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมฟรีบนมือถืออย่างไรให้ได้เงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงตามที่ผมได้รับเงินมา สองร้อย บาทล่าสุดนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวใครสนใจอยากจะมีเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบฟรีๆเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงจะได้รับเงินเข้า wallet นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับที่จะใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดในส่วนของ Google Play Store ได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกม แล้วก็ทำเงินเข้า TrueMoney Wallet สองร้อย ล่าสุดเนี่ยผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin นะครับผมเล่นไปหาเงินไปนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วนะครับหรือว่าใช้แอปนี้เนี่ยในการรับโค้ดอั่งเปาไปแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นแล้วก็ทำเงินเข้า Wallet ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถกดสมัครกันได้เลยนะพอเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถกดเปิดแอปได้เลยในส่วนของวิธีการสมัครเนี่ยไม่ยากดูตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับในส่วนของการสมัครนะครับผมตามคลิปได้เลยนะต่อมานะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูเมนูที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้าแรกเมนูที่สองเป็นมินิเกมเมนูที่สามเป็นกิจกรรมและก็เมนูเมนูที่สี่นะครับเป็นฉันนะให้เรานะครับกดมาที่เมนูที่สี่ก่อนเลยพอเรากดเข้ามาที่เมนูนี้แล้วนะครับให้เราดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมีสามเมนูกดเข้าไปที่เมนูที่หนึ่งสำหรับเมนูนี้นะครับผมก็จะเป็นการป้อนรหัสการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นในการสมัครครั้งแรกนั่นเองหากเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนเนี่ยก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครก็ดูที่ด้านซ้ายมือได้ผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้นั่นเองนะครับตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับนะต่อมานะครับผมจะให้ดูนะครับประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดของแอป Tap Coin ก่อนนะครับก็กดมาที่เมนูที่สี่นะครับในการถอนเนาะกดเข้าไปตรงนี้ตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้เลยพอเรากดเข้ามาในส่วนของการถอนเงินนะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยของผมมันจะเริ่มที่ สองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน สำหรับคนใหม่ที่สมัครครั้งแรกนะครับในการถอนเงินเนี่ยมันมีการถอนแบบจำกัดเวลาภายในระยะเวลาสามวันหรือว่าตามเวลาที่เขากำหนดนะครับมันจะอยู่ที่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และก็หนึ่งร้อย บาท หากเวลาการถอนเงินตรงนั้นหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่สองร้อยเหมือนกันเลยนะครับสองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการแลกรับเงินด้านบนขวามือตรงนี้ การถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับผมได้ทำการถอนไปในวันที่ สิบ นะครับเดือน เก้า นะเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมก็ได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผมจ่ายเงินจริงแน่นอนนี่คือการถอนเงินครั้งล่าสุดของแอป Tap Coin นะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลย ใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็หาเงินเข้า Wallet ได้เหมือนเดิมนะส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็ดูคลิปให้จบก่อนค่อยลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดู ต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนูหน้าแรกนะครับในการทำภารกิจรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับสำหรับเมนูด้านบนตรงนี้นะครับผมมีทั้งหมด ห้า เมนูนะครับเมนูที่ หนึ่ง ในการหมุนวงล้อนะครับจับรางวัลฟรี สิบห้า ครั้ง ในการรับคะแนนเราก็กดจับรางวัลฟรีได้เลย เมนูที่สองนะครับเกมสุดฮอตนะครับผมก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดเกมตรงนี้เนี่ยลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจเล่นเกมได้มี Roblox eFootball อาร์ วี อ่า พับ จี Mobile Ragnarok Football นะครับเราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดตรงนี้ได้ในการเล่นนะครับผมวิธีการเล่นก็กดคำว่าไปแล้วก็กดได้รับเหรียญ เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดเข้าไปเล่นแค่นั้นเลยง่ายๆนะครับต่อมาอันที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับผมในการรับคะแนนเนาะโค้ดอ่างเปานะครับรอติดตามได้จากช่องเลยนะตอนนี้ยังไม่มีโค้ดมาแจกนะครับเพิ่งแจกไปล่าสุดนะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อน ตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้ในการแนะนำนะครับกดเชิญทันทีได้เลย และเราก็คัดลอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทได้หมดเลยนะ ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆเอง ว่าจะทำการแนะนำหรือเปล่านะครับต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหัวข้อภารกิจทั้งหมดนะ ภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนั่นเอง ภารกิจมีอะไรบ้างเราก็มาดูเลยนะครับว่ามีแอปไหนที่เราพอที่จะเข้าไปเล่นเข้าไปทำภารกิจแอปในการเล่นเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับแอปนี้ในส่วนของตัวแอปเนี่ยมันแจกคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับคะแนนตรงนี้นะครับผมเป็นเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันหกร้อยหนึ่ง บาทจุดห้าแปดสตางค์ถามว่ามันคุ้มกับการทำภารกิจไหมเราต้องมาดูว่าหนึ่งเลยการเล่นเกมเนี่ยคุณมีเวลาว่างว่างมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราจะต้องเล่นให้ถึงตามภารกิจที่เขากำหนดนะครับตัวละครถึงเลเวลหกร้อยเจ็ดสิบนะทุกคนหกร้อยเจ็ดสิบถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับใช้เวลานานเลยแหละกว่าเราจะเล่นผ่านแต่ละระดับหนึ่งเลเวลเนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานแล้วก็ภารกิจมีการเติมเงินเข้าในเกมถามว่าเติมเงินสามสิบห้าบาทนะครับรับคืนนะครับสิบห้าบาทจากการทำภารกิจนี้คุ้มไหมถ้าเราทำจนจบภารกิจนะครับผม สี่หมื่นหกพัน เนี่ยผมว่าคุ้มนะแต่เวลาที่คุณเล่นเนี่ยคุณมีเวลามากน้อยแค่ไหนในการเล่นแต่ละวันนะครับผมเพราะว่ามันมีระยะเวลาจำกัดในการทำภารกิจด้วยนั่นเองนะครับก็ลองอ่าคำนวณเวลาของตัวเองดูว่าเราพอที่จะมีเวลาเล่นให้ระดับตัวละครเนี่ยเลื่อนถึงเลเวลหก หกร้อยกว่าได้หรือเปล่าในการเล่นเนี่ยมันก็มี แอปอื่นๆที่โดยที่เราไม่ต้องเก็บภารกิจเยอะนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจด้วยก็มี แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันก็ได้น้อย แต่เราสามารถทำการติดตั้งดาวน์โหลดทำภารกิจได้ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยสี่ร้อยอ่า สี่พันห้าร้อย คะแนนประมาณ สามจุดสามเจ็ด บาทไทยนะครับนี้เราก็สามารถติดตั้งได้นะครับโดยการติดตั้งแล้วก็สมัครกรอกข้อมูลลงทะเบียนเราก็ได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้วอันนี้ง่ายสุดนะครับก็ลองเข้ามาเล่นดูนะมันก็มีหลายแอปที่เราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้แล้วก็มาเลือกได้เลยนะครับต่อมาเมนูที่สองตรงนี้ไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องดาวน์โหลดเราสามารถกดเข้าไปเล่นเกมตรงหน้าตรงนี้ได้เลยเป็นการเล่นผ่านแอป Tap Coin เราจะได้รับคะแนนอย่างไรกด Play Now นะคะแนนที่เราจะได้รับเมื่อเราเข้าเล่นเกมนะครับจะอยู่ที่ด้านขวาบนตรงนี้เลยในส่วนของเหรียญทองนะครับเราก็กดเล่นในการเล่นเกมคะแนนในเกมจะไม่เกี่ยวนะต้องเป็นคะแนนในแอป Tap Coin ที่ใช้ในการแลกเงินเท่านั้นนะครับแล้วก็กดเข้ามาเล่นเมื่อเราเริ่มเล่นเกมเนี่ยตัวขีดตรงวงกลมด้านบนขวามือเนี่ยมันก็จะเริ่มวิ่งถ้าวิ่งครบวงกลมเนี่ยมันก็จะทำการบวกคะแนนให้กับเรานะครับง่ายๆแค่นี้เลยในการเล่นไม่ได้ยากนะครับนี่ครับเราจะได้บวกคะแนนขึ้นมาที่ด้านบนขวามือสิบแปดคะแนนนะครับเล่นไปเรื่อยตามระบบของเกมได้เลยเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำภารกิจเหมือนกันนะมีรางวัลเช็คอินการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็ภารกิจรายวันและก็ภารกิจอื่นๆตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำภารกิจได้เลยในการรับคะแนนการถอนเงินก็ตามที่ผมได้สอนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับการถอนเลือกรายการถอนเลือก TrueMoney Wallet กรอกเบอร์ Wallet รับเงินได้เลยนะครับอันนี้ไม่ยากในการถอนเงินประมาณนี้ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ